Mocowiz dot com สวัสดีครับซึ่งในวันนี้นะผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับเป็น กระสอบทรายตั้งพื้นนะครับ Mocowiz Punch นะครับ ก็เป็นกระสอบทรายตั้งพื้นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับประเภทกระสอบทรายตั้งพื้นก็เพราะว่ามันเป็นกระสอบทรายที่ไม่ต้องอาศัย พื้นที่หรือก็หรือว่าการแขวนให้ยุ่งยากเหมือนกระสอบทรายธรรมดาทั่วไปนะครับก็สามารถตั้งที่ไหนก็เล่นได้ที่นั่นนะครับ ก็ น้ำหนักรวมของกระสอบทราย Mocowiz Punch ตัวนี้นะก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับความสูงของกระสอบทรายก็ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมนี้ไม่รวมใส่น้ำนะครับ ถ้าใส่น้ำเข้าไปตรงฐานก่อนการเล่นครับมันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นการถ่วงนะครับเป็นการถ่วงไม่ให้ กระสอบทรายเคลื่อนเวลาเราเตะเราต่อยนะครับ ก็มันจะมีจุกนะครับจุกตรงนี้ครับ หนึ่งจุก จุกเวลา ใส่น้ำก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มแล้วก็ปิด ปิดจุกนะครับ ก็จะไม่เคลื่อนนะครับ ตัวกระสอบทรายตรงนี้มันจะ แยกส่วนได้นะครับ อ่ามันแน่นมันแน่น อ่ามีมันจะแยกส่วนคนละส่วนกับฐานนะครับ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวฐานเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ห้าสิบเซนติเมตร อ่านะ เวลาใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับก็เตะต่อยตามสบายอ่าเดี๋ยวพี่ผมจะสาธิต อ่าใช้งานให้ดูจะเตะให้ดู นะ เตะนะครับ มันจะไม่มีทางล้มนะครับเพราะฐานมัน มันเสมือนเขาเรียกตุ๊กตาล้มลุกนะครับ หลักการการออกแบบของมันนะครับตุ๊กตาล้มลุกจะเป็นน้ำถ่วงที่ฐานครับ นะครับ ตัวกระสอบทรายเนี่ยมันจะเป็นหนัง พี ยู อย่างหนานะครับ รองรับแรงกระแทกได้สูงนะครับ มันจะไม่แตกได้ง่ายครับ เหนื่อยนะครับ โอเคครับ ก็สนใจสินค้าก็เข้าไป เยี่ยมชมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ mocowiz dot com นะครับ หรือ เข้าไป เยี่ยมชมสินค้าได้ที่แฟนเพจของสินค้าของเรานะครับหรือทักทายเข้าไปได้ทาง Line แอท Mocowiz นะครับหรือ โทรเข้ามาสอบถามกับพนักงานของเราได้นะครับ ก็สำหรับการ แนะนำสินค้ากระสอบทรายตั้งพื้น Mocowiz Punch นะครับก็ขอจบการ แนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นัด มาพบกันในวิดีโอถัดไปนะเราจะมารีวิวสินค้าตัวนี้กันต่อนะครับสำหรับในวันนี้นะผมก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ